คุณกิ่ง IDL หน้าเก่า หน้าเก่าเป็นยังไง เอาตั้งแต่แบบว่ายังไม่ได้แบบศัลยกรรมเลยหน้าเก่าเป็นยังไงบ้างคะ
รีวิว แรกเลยนะโอเคหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วก็บอกว่าเอ้ยดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยทำไมต้องทำจริงๆมันก็ไม่ได้ดีมากเพราะว่าหลังจากมีลูกเนี่ยหลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงร่างกายมันเป่ลี่ยนไป
ใช
อย่างแรกเลยคือจมูกก่อนจมูกคุณกิ่งเนี่ยหลังมีลูกจมูกงุ้มนะ คนเรายิ่งแก่หรือร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงมีการเพิ่มน้ำหนักลดน้ำหนักเร็วๆเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปนี้ให้ดูนะคะ
จมูกจะใหญ่
เนี่ย
ปลายจมูกจะใหญ่ มันเกิดจากการที่เนื้อเยื่อไขมันทุกอย่างเนี่ยมันมีการฝ่อ กระดูกอ่อนปลายจมูกก็ฝ่อมันก็เลยงุ้มลงไปเพราะงั้นเนี่ยมันเลยทำให้หน้าไม่หวานเมื่อเนี่ยเราเลยทำจมูกให้เขานิดหน่อยในการเปิดปลายเข้าไปแล้วก็ไปตั้งจมูกนะเพราะงั้นเนี่ยแต่สันเขาไม่ได้เสริมอะไรก็จบแค่นั้น
แล้วก็ตาก็ติดกัน แต่ว่าล่าสุดอันนี้คือแบบเดี๋ยวก็อินเสิร์ตรูปให้ดูเนาะตาก็ติดกันก็เลยยกคิ้ว แต่ล่าสุดที่ทำมาเนี่ยตัดคางมา
ตัดคางเพราะว่าคุณกิ่งเป็นคนคางยาวคางใหญ่คางหนา
คางแบบคางงอน คางเหมือนพระจันทร์
คางช้อนคางช้อนคางช้อน
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
เป็นคนกระดูกหน้าชัดนิดนึงแล้วก็กรามล่างหรือว่า mandible ตรงเนี้ยเขาเป็นความงอนไปข้างหน้าแล้วก็ถ้ามองหน้าตรงมันจะมีความกว้างหน้าดูไม่ละมุนเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้เลื่อนกรามเข้าออกนะแต่เราแค่ตกแต่งปลายคางตรงเนี้ย
ตัดตรงนี้
ตัดตรงนี้ด้านหน้า
แล้วก็บีบเข้ามา
แล้วก็ขยับเข้าไปตัดเป็นรูปตัว T T segment เขาเรียกว่าทำการทำเลื่อนกระดูกปลายคาง genioplasty จริงๆอันนี้เป็นการรักษาที่มีมานานแล้วตั้งแต่ฝั่งอเมริกายุโรป
แต่ว่าอาการคือเดือนหนึ่งอะมันยังไม่เข้าที่เนาะ ถ้าดูมันก็จะยังบวมอยู่แล้วก็การขยับปากเนี่ยมันยังไม่
ยังมีความฉุๆนิดหน่อย
100% เพราะว่ามันยังชาอยู่ช่วงท่อนล่าง นี่ก็คือเอฟเฟกต์ของการทำโครงหน้า
ใช่ใช่
ซึ่งมันก็จะฟื้นขึ้นมาได้ประมาณ 3-6 เดือน แล้วก็มีการทำหน้าอกแก้หน้าอกเนาะ
ใช่ หน้าอกก็อย่างที่รู้กันมีลูกแล้วเปลี่ยนแปลงทุกคนหย่อนคล้อยทุกคนหลังจากให้ลูก
ใช่ แต่ไม่ยกกระชับ
ก็เลยมามีการเปลี่ยนซิลิโคนใหม่ยกกระชับนิดหน่อยด้วยการทำด้านในให้มันช่องมันเล็กลงนะฮะแล้วก็มีการใช้พวก เครื่องยกกระชับที่เป็นหัว J Plasma ก็คือว่าการทำให้เนื้อของเต้าเนี่ยมันมีการพยุงขึ้นเพราะว่าเขาไม่ได้หย่อนถึงกับต้องไปยกกระชับเป็นรูปตัว T แผลเยอะๆอะไรพวกนั้นอันนี้เราเป็นแค่การเปลี่ยนซิลิโคนให้เป็นรุ่นใหม่ขึ้นแล้วก็ยกกระชับด้วยการใช้หัว J Plasma แค่นั้นเอง
แล้วก็มีดูดไขมันหน้าท้องแล้วก็พลาสมาเพราะว่าท้องแฝดเนาะ
เดี๋ยวมาหน้าท้องนิดหน่อยพลาสมากระชับ ใช่ก็เป็นการทำเขาเรียกว่าอะไร mommy makeover แบบนิดนึงแต่ไม่ได้ตัดเยอะอะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่ แล้วเป็นไงหน้าเก่ากับหน้าใหม่ชอบไหนมากกว่า
ก็ดีหน้าใหม่ก็ดีละมุนละมุนขึ้นหน้าเล็กลงเพราะว่าแต่ก่อนก็เป็นคนคางตัวนี้จะกว้างนิดนึง
ก็เลยดูหน้าแก่กว่าอายุใช่ไหมแต่พอตัดก็ดูแบบ
ใช่ ก็ดีก็ละมุนขึ้น
ละมุนขึ้น สรุปชอบไหม
ชอบ <laughs>
<laughs>